สวัสดีครับวันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ Microsoft Excel บ้างเนาะก็คือมองสถิติที่เชื่อมโยงกับ Microsoft Excel นะครับหัวข้อวันนี้คือเรื่องของ rand rand นะคำสั่ง rand R A N D rand วงเล็บเนี่ยกับการสุ่มตัวเลขแบบ uniform ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ใครที่เคยเรียนเรื่องการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเนี่ยคุณจะต้องเคยเรียนตัวตัวหนึ่งนะอาจจะเคยเรียนตัวตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการแจกแจงที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า uniform การแจกแจงแบบ uniform นะซึ่งเขามีชื่อบัญญัติภาษาไทยว่าการแจกแจงเอกรูป sense ของมันเนี่ยความหมายของมันคือ sense ตามชื่อเลย uni ที่แปลว่าหนึ่งก็คือเอกฟอร์มก็คือรูปแบบมันเป็นลักษณะการแจกแจงที่จะมีรูปแบบอยู่แบบหนึ่งหรือเป็นหนึ่งเดียวกันแบบหนึ่ง ซึ่งการแจกแจงแบบ uniform และเอกรูปเนี่ยเราจะพบทั้งการตัวแปรสุ่มที่เป็นแบบไม่ต่อเนื่องกับตัวแปรสุ่มต่อเนื่องอันนี้ต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องตัวแปรสุ่มนิดนึงนะ คราวนี้ขออนุญาตพูดเรื่องกรณีตัวแปรสุ่มต่อเนื่องแล้วกัน กรณีตัวแปรสุ่มต่อเนื่องที่ค่าของมันเป็นค่าทศนิยมได้เนี่ย ถ้า x เป็นตัวแปรสุ่ม ต่อเนื่องที่แจกแจงแบบ uniform เราจะต้องบอกว่าการแจกแจงแบบ uniform ตัวนี้เอกรูปตัวนี้มันอยู่ในช่วงไหนสมมติว่าช่วง เอ บี ถ้าเกิด x เป็นตัวแปรสุ่มที่แจกแจงแบบ uniform และอยู่ในช่วง เอ บี ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของมันเนี่ยจะได้หน้าตาแบบที่เห็นในรูปนี้ก็คือ x จะต้องมีค่าอยู่ระหว่าง a กับ b ด้วยความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย b ลบ a แต่ถ้า x น้อยกว่า a หรือ x มากกว่า b ก็คือไม่อยู่ในช่วง ถ้ามันไม่อยู่ในช่วงความน่าจะเป็นเป็นศูนย์แปลว่าไม่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย การแจกแจงแบบ uniform เนี่ยมัน fix เลยว่าค่า x ต้องอยู่ในช่วงนี้ ตามที่คุณบอกเอาไว้ว่ามัน uniform ในช่วงไหน ช่วง เอ บี ค่า x ก็ต้องอยู่ในช่วง เอ บี ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นเนี่ย ถ้า x อยู่ในช่วงนั้นแล้วความน่าจะเป็นมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน b ลบ a ถ้าเราสังเกตดูก็คือความน่าจะเป็นของมันเนี่ยหนึ่งส่วน b ลบ a เนี่ยสูตรเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยไม่ติดค่า x ไม่ติดค่า x แปลว่าไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็ตาม ความน่าจะเป็นของมันเท่ากันหรือคงที่อันนี้คือ uniform เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของ การแจกแจงแบบ uniform ก็คือ x ที่อยู่ที่แจกแจง uniform ก็คือ x ที่มีค่าอยู่ในช่วง a กับ b นั้นและมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกัน เกิดขึ้นเท่าๆกัน มีเด็กร้อยคน สมมติเราสนใจ เด็กร้อยคน โอกาสที่เด็กจะถูกเรียกออกมาเพื่อ ทำโจทย์หน้าห้องก็มีเท่าๆกัน ลอตเตอรี่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าสมมติเราสนใจเลขท้ายสองตัวนะศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าทั้งหนึ่งร้อยเลขศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้ามีโอกาสเกิดขึ้นเท่าๆกันนี่คือลักษณะของ uniform คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราทำ Excel ใครก็ตามที่หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการให้ Excel มันสุ่มอะไรบางอย่าง เพื่อเอาไปทำงานต่อ เช่น สุ่มชื่อ สุ่มรหัส สุ่มคน สุ่มเวลา สุ่มอะไรก็ตาม เรามักจะใช้คำสั่งหรือฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ rand ซึ่งเดาได้มันมาจากคำว่า random R A N D O M คำสั่ง rand ตัวนี้เนี่ย เวลาเราพิมพ์ rand แล้วใส่วงเล็บ มันจะสร้างจำนวนจริงคำว่าจำนวนจริงแปลว่า เป็นทศนิยมได้ ไม่ใช่จำนวนเต็มนะจำนวนจริง เป็นทศนิยมได้ เป็นจำนวนเต็มก็ได้ แต่ว่าโดยโดยหลักใน Excel มันสร้างทศนิยม เลขที่เป็นทศนิยม อันนี้คือ default ของมันเลยว่าคำสั่ง rand ตัวนี้จะสร้างจำนวนจริงในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใช้คำสั่ง rand ใส่วงเล็บเท่ากับออกมา คุณจะเจอทศนิยมในช่วงนี้ ศูนย์ หนึ่ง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  เพราะฉะนั้นคำสั่ง rand เนี่ย เปรียบเสมือนเป็นการเปรียบเสมือนเป็นการสร้างค่าของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องที่มีการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบ uniform ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวจะทำใน Excel ให้ดู ข้อควรระวังก็คือทุกครั้งที่มีการคำนวณเซลล์ เราไปคำนวณเซลล์คลิกเปลี่ยนเพิ่มเซลล์อะไรก็ตาม ค่าสุ่มที่เราสร้างโดยคำสั่ง rand ไว้มันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนตอนเราสร้างเราก็ต้องกด เอฟ เก้า ค่าสุ่มมันก็จะเป็นค่าคงที่นะครับอ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าเดี๋ยวเราไปดู Excel คราวนี้เรามาดู Excel นะสมมุติเราจะสร้าง uniform ศูนย์ หนึ่ง คำสั่งที่เราใช้ก็คือ rand วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอย่างนี้เท่ากับปั้ง คุณจะเห็นค่าที่ออกมาเลย ศูนย์จุดสามศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าสอง เห็นไหมนะครูจะลากให้ดูหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ เซลล์นะ string ค่าทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าที่เกิดขึ้นจากคำสั่ง rand ทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมเกิดขึ้นจากคำสั่ง rand ทั้งหมด คราวนี้สังเกตค่าสิ ค่าไม่เกินหนึ่ง คือมันไม่แตะที่ทศนิยม มันไม่แตะที่หลักหน่วยเป็นหนึ่ง และค่าก็ไม่ต่ำกว่าศูนย์ เพราะว่าค่าทั้งหมดจะถูกสุ่มจากช่วงศูนย์ หนึ่ง และมีโอกาสสุ่มเท่าๆกันด้วย คราวนี้ไอ้ตัวคำสั่ง rand เนี่ย ถ้าคุณไปทำงานกับเซลล์อื่น พิมพ์ข้อความไปคำนวณคำนวณเซลล์อื่น ค่าพวกนี้มันจะเปลี่ยนนะ วิธีแก้ก็คือเราวิธีแก้เอาแบบวิธีที่ครูใช้ใช้บ่อยๆก่อนนะ วิธีที่ครูใช้บ่อยๆคือ สมมติว่าครู rand มาแล้วเรียบร้อย ครูจะ copy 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 อย่างนี้นะ เสร็จแล้วครูจะ paste แบบ paste แบบ value เพราะว่าต้นทางมันเป็นสูตรคือ formula แต่ปลายทางเราจะ paste value แบบนี้เห็นไหม ความแตกต่างก็คือคุณสังเกตดู ถ้าเห็นไหมตอนนี้ครูไปทำอะไรวางเวิร์กค่าเปลี่ยนหมดแล้ว อ่าถ้าสมมติอันนี้ต้นทางเป็นคำสั่ง rand แต่พอ paste แบบ value จะเป็นตัวเลข สังเกตจากจากบรรทัดนี้ ถูกไหม ฝั่งเนี้ยที่เป็นต้นทางเนี่ยเป็นคำสั่ง rand หมดเลย rand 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 ตรงนี้จะขึ้นคำว่า rand หมด แต่พอ paste แบบ value ตรงนี้เป็น value คราวนี้เราจะไปพิมพ์ไปทำอะไรก็ตาม ค่ามันก็จะไม่เปลี่ยน เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวต้นทาง แต่ตัวที่ครู paste value จะไม่เปลี่ยน ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ ครูก็ใช้วิธีนี้บ่อย หรือเราสามารถกด เอฟ เก้า แต่ เอฟ เก้า เนี่ย มันน่าจะทำได้ทีละช่อง กด เอฟ เก้า นะ เอ่อ คอมบางยี่ห้อกด เอฟ เก้า คอมบางยี่ห้อกด ฟังก์ชัน เอฟ เก้า นะ อ่า ปึ๊บ เห็นไหมมันจะขึ้นค่ามาค่าหนึ่ง แล้วกดเท่ากับ ค่านี้เป็นค่าสุ่ม แต่มันคาย <laughs> ใช้คำว่าคาย มันกำหนดค่าเป็น ค่า fix คือ value ให้เลย จะไม่มีคำสั่ง rand แต่คุณเริ่มสร้างมันที่ rand นะ ก็คือ ตอนฉันสร้างเนี่ย ฉันต้องการให้เธอ random ให้ฉัน ช่วย random ให้ฉันหน่อย แต่ครูกด เอฟ เก้า หรือฟังก์ชัน เอฟ เก้า ในคีย์บอร์ด ปั้ง มันสร้างเลขให้เลย แต่เลขเลขนี้เนี่ย จะเป็นเลขที่เป็น value นะ ก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้ ข้อสังเกตจากการใช้คำสั่ง rand ก็คือค่าทุกค่าจะมาจาก จะมาจาก uniform ศูนย์ หนึ่ง ทั้งหมด ประเด็นต่อมาก็คือ เมื่อไหร่เราจะต้องการใช้ค่า random ศูนย์ หนึ่ง ค่า random ตัวเลขสุ่ม เอางี้ก่อนนะ ประเด็นแรกคือเมื่อไหร่เราต้องการใช้ค่า random ก็คือเมื่อคุณเขียนคำสั่ง หรือคุณต้องการสร้างฟังก์ชันใน Excel สร้างการคำนวณอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะการ random อ่ะ แล้วคุณต้องการใช้ seed ของมันเป็นตัวเลขพวกเนี้ย คุณก็ random คราวนี้บางครั้งเราไม่ได้ซีเรียส เราต้องการใช้ค่าสุ่มไปเฉย คุณจะสุ่มอะไรมา ฉันก็จะเอาไปคำนวณต่อได้นะ แต่บางครั้งเราต้องการสุ่ม คือเราไม่ได้สุ่ม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มันไม่ได้มีความหมายอะไร ถูกไหม ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองห้าสี่หก ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งแปด มันไม่ มันไม่มีความหมายอะไร แต่เราต้องการศูนย์ถึงตัวเลข อื่น ที่มันไม่ได้จบแค่หนึ่ง เราก็สามารถขยายได้โดยการใช้การคูณการบวกเข้าไป หรือจริงการลบก็ได้ แต่ว่าการลบมันก็จะติดลบไง เราก็ไม่ค่อย ปกติเราไม่ค่อยนับอะไรที่มันเป็นจำนวนเต็มลบอยู่แล้ว หรือจำนวนจริงที่มันติดลบ เราก็มักจะมองเป็นตัวบวก ตัวคำสั่ง rand เนี่ย มันสามารถคูณได้ เอาประเด็นคูณกันนะ ปกติ rand เนี่ย มันคือช่วง ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเราต้องการให้มันสุ่ม uniform ศูนย์ถึง b ศูนย์ถึง b นะ b นี่เป็นจำนวนจริง อะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น ครูต้องการให้มันสุ่มจากศูนย์ถึงแปดเป็น uniform ศูนย์ถึงแปด ครูก็เอาครูก็สามารถใช้คำสั่ง rand ตัวเดิมคำสั่งฟังก์ชันใน Excel ต้องมีเท่ากับนะ อันนี้เป็น Basic Excel นะ ถือว่าทุกคนพอจะมี Basic พวกนี้อยู่แล้ว เท่ากับ rand วงเล็บวงเล็บ ตรงนี้คืออะไร ดอกจันคือคูณแปด rand ปกติ ศูนย์ หนึ่ง แต่พอเราเอา rand มาคูณแปดช่วงมันก็จะขยายเป็นศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ หนึ่งคูณแปดได้แปดมันก็จะเป็นช่วงศูนย์ แปดไง ถูกไหมจำนวนตรงที่เราเอามาคูณตรงนี้คุณสามารถกำหนดเป็นจำนวนจริงเป็นจำนวนเต็มเป็นทศนิยมอะไรได้หมดเอ่อต้องการ uniform ศูนย์ สิบสองจุดห้า คุณก็พิมพ์ rand คูณ สิบสองจุดห้า มันก็จะได้มันก็จะสุ่มเลขจากศูนย์ถึง สิบสองจุดห้า ให้นะอันนี้คือถ้าต้องการสุ่มจากศูนย์ถึง B ครูใช้คำนี้นะศูนย์ถึง B จากเป็นถึงจำนวนจริงตัวหนึ่ง ประเด็นก็คือแหมผมก็ไม่ได้อยากให้เริ่มที่ศูนย์ผมอยากให้มันเริ่มที่เลขอื่นเช่นเริ่มจากให้มันเป็น uniform หนึ่งถึงแปด uniform หนึ่งถึงแปด หรือ uniform เก้าถึงยี่สิบห้า uniform ยี่สิบถึงสี่สิบผมจะทำยังไง เราก็ปรับแบบที่เราคูณเมื่อกี้แต่มันสามารถคูณหารบวกลบอะไรได้หมดแต่เราไม่ต้องใช้ลบเราไม่ต้องใช้หารอะไรเท่าไหร่หรอกเราใช้คูณกับบวกเป็นหลัก ตัวนี้เป็นสูตรสามารถจำเป็นตัวนี้เลยก็ได้ก็คือเอาไอ้คำสั่ง rand ปกติคูณกับ b ลบ a อันนี้กรณีที่เราต้องการให้มันสุ่มสุ่มในช่วง ab นะ ab ที่ a ไม่ใช่ศูนย์แล้วนะ a เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นอะไรก็ว่าไปคูณกับ b ลบ a แล้วบวกด้วย a สามารถใช้สูตรนี้คือจำสูตรไปใช้ได้เลยหรือใครไม่อยากจำสูตรครูก็ไม่เคยจำสูตรแต่ครูอาศัยความเข้าใจอาศัยความเข้าใจหมายความว่ายังไงเดิมเนี่ย rand มันคือ uniform ศูนย์ หนึ่งถูกไหมเราต้องการหนึ่ง แปดถ้าเกิดเราเอาศูนย์ หนึ่งเนี่ยไปคูณแปดมันจะได้ศูนย์ แปดแต่เฮ้ยเราไม่ได้ต้องการศูนย์ แปดเราต้องการให้มันไปสตาร์ทที่หนึ่งให้มันเป็นหนึ่ง แปดถ้าอย่างนั้นเราก็อย่าเพิ่งคูณแปดสิเราก็คูณแค่เจ็ดเพราะคูณเจ็ดมันจะกลายเป็นศูนย์ เจ็ดพอศูนย์ เจ็ดคุณค่อยบวกอีกหนึ่งมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง แปดเวลาเราบวกหนึ่งอ่ะมันบวกทั้งตัวหน้าบวกทั้งตัวหลังศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง แปดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเป็นที่มาของบทสรุปแบบนี้ไงว่าเวลาที่คุณต้องการ uniform ในช่วง A ถึง B ที่ A ตัวแรกไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมันได้จาก B ลบ A แล้วก็บวก A หมายความว่าคุณต้องการหนึ่ง แปดคุณอย่าคูณแปดนะคุณถอยมาหนึ่งคุณคูณแค่เจ็ดพอแล้วค่อยบวกหนึ่งคือบวกค่า A ตรงนี้เข้าไปมันก็จะกลับไปทบได้ นึกออกไหมฮะ เดี๋ยวทำใน Excel ให้ดู สมมติคุณต้องการ uniform เก้ากับยี่สิบห้า เก้ากับยี่สิบห้า ถ้าคุณคูณยี่สิบห้า นึกภาพว่าถ้าคุณคูณยี่สิบห้า คุณก็จะได้ศูนย์กับยี่สิบห้า ซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้เริ่มที่ศูนย์ เราต้องการให้เริ่มที่เก้า แบบนี้คุณก็จะบวก คุณก็จะคูณแค่สิบหก เพราะคุณคูณสิบหกอ่ะ มันก็จะกลายเป็นศูนย์กับสิบหก แล้วคุณค่อยบวกเก้าเข้าไป มันถึงจะกลายเป็นเก้ากับยี่สิบห้า นึกออกไหมเห็นภาพไหม นะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้สูตรตัวนี้ หรือถ้าใครขี้เกียจคิดนะจำสูตรไปเลย rand คูณกับ b ลบ a b ลบ a หนึ่งค่า b ลบ a นะ คุณก็ลบให้เรียบร้อย แล้วก็บวก a เช่น ถ้าเราต้องการ uniform ยี่สิบ สี่สิบ a มันคือ ยี่สิบ b มันคือ สี่สิบ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ rand rand นะ คูณกับ b ลบ a b ลบ a ก็คือ สี่สิบลบยี่สิบ ได้ ยี่สิบ อันนี้อันนี้คือคูณ คูณคือดอกจันนะ แล้วบวกด้วย a ก็คือบวกด้วย ยี่สิบ อ่า ลองคิดดูสิว่าใช่ไหม rand เฉยๆ เริ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเราคูณ ยี่สิบ มันจะกลายเป็น ศูนย์ ยี่สิบ ถ้าเราบวกอีก ยี่สิบ มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบ สี่สิบ ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นสไลด์นี้กำลังจะเริ่มขยับไอเดียแล้วนะ จาก rand เฉยๆที่ uniform ศูนย์ หนึ่ง จะกลายเป็น uniform ศูนย์ บี กับ uniform เอ บี เดี๋ยวเราลองดูใน Excel ว่ามันจะได้อย่างนั้นจริงไหม อ่ะ uniform ศูนย์ แปด เมื่อกี้เราบอกว่า uniform ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นะ ศูนย์ แปด คือคูณ แปด rand ธรรมดาจะได้ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เราต้องการ ศูนย์ ถึง แปด คุณก็คูณ แปด คาดหวังว่าเมื่อกด enter เราจะเห็นค่าสุ่มที่มากกว่า ศูนย์ แต่ไม่ถึง แปด มันก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ จุดกว่าๆหรือ หนึ่ง จุดกว่าๆหรือ สอง จุดกว่าๆไล่ไปเรื่อยๆ หรือ เจ็ด จุดกว่าๆแต่คุณจะไม่เห็นค่าที่เกิน แปด อ่า เห็นไหม เอ่อชีตก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีหนึ่งกว่าเลยนะ มีแต่ศูนย์กว่า ตอนที่เราใช้ uniform ศูนย์ หนึ่งอ่ะ เห็นไหมมีแต่ศูนย์กว่า แต่พอมาเป็นคำสั่งที่เป็น rand คูณ แปด ค่ามันก็จะเริ่มกว้างขึ้น สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด หกจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ห้าจุดแปด เจ็ดจุดห้า สองจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด ห้าจุดหก นี่คือ rand ศูนย์ แปด เอ่อ นี่คือ random อยู่ในช่วง ศูนย์ แปด ใช้คำสั่ง rand ศูนย์ หนึ่ง เดิม คูณกับ แปด นะ คราวนี้ถ้าเกิดเป็น หนึ่ง แปด บ้าง ถ้า หนึ่ง แปด เมื่อกี้เราบอกแล้ว ถ้า หนึ่งแปด คูณด้วย b ลบ a b ลบ a คือแปดลบหนึ่ง แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด บวกกับอีกบวก a ก็คือบวกหนึ่ง คำสั่งนี้คือ จาก ศูนย์ หนึ่ง เมื่อคุณคูณเจ็ดคุณจะได้ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด คุณบวกหนึ่งคุณจะได้ หนึ่ง แปด จริงไหมป๊าบ อ่าเห็นไหม ค่าเริ่มที่ห้า สังเกตค่านะ คุณจะไม่เห็นศูนย์จุดกว่าๆไม่เห็นค่าไหนต่ำกว่าหนึ่ง เพราะมันเริ่มหนึ่งขึ้นไป ถูกไหมฝั่งซ้ายที่เราเริ่มศูนย์ แปดอะ คุณยังเห็นศูนย์จุดกว่าๆถูกไหม อันนี้ก็ศูนย์จุดกว่าอันนี้ก็ศูนย์จุดกว่าแต่พอเราปรับเป็น uniform หนึ่งแปดคุณก็จะเห็นหนึ่งคุณก็จะเห็นหนึ่งกว่าขึ้นไปทั้งหมดสองกว่าสามกว่าสี่กว่าห้ากว่าห้ากว่าหกกว่าเจ็ดกว่าแต่จะไม่เกินแปดกว่าถูกไหมฮะ อ่ะ uniform เก้ายี่ห้า uniform เก้ายี่ห้าเนี่ย เราก็ใช้ rand ของเราเหมือนเดิม คูณเอาสูตรคูณก็ได้อะ b ลบ a b ลบ a คือ ยี่สิบห้าลบเก้า ยี่สิบห้าลบเก้าคือสิบหก เราค่อยบวกค่า a ก็คือบวกเก้า rand ปกติคือศูนย์ หนึ่งถ้าคุณคูณสิบหกคุณจะได้ศูนย์ สิบหก ศูนย์ สิบหกคุณบวกเก้าคุณก็จะได้เก้ากว่ายี่สิบห้า เห็นไหม คุณจะได้เห็นยี่สิบสามกว่า ยี่สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบสี่ สิบแปด สิบแปด สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบ สิบสี่ เก้าพวกนี้คือพวกที่ uniform เก้ากับยี่สิบห้าถูกสุ่มอย่างเท่าเทียมกันอย่าลืมนะนี่คือคอนเซ็ปต์ของ uniform ถูกสุ่มอย่างเท่าเทียมกันด้วยความน่าจะเป็นคงที่เลขทุกเลขมีโอกาสเกิดเท่ากันหมด ในช่วงเก้ากับยี่สิบห้านะครับ คราวนี้ประเด็นก็คืออ่ะผมเข้าใจแล้วครับ rand rand วงเล็บวงเล็บคือศูนย์ หนึ่ง ต้องการ rand ศูนย์ b ก็คูณ b ต้องการ rand ab ต้องการต้องการ uniform นะต้องการ uniform ศูนย์ หนึ่งใช้ rand ปกติ ต้องการ uniform ศูนย์ b ใช้ rand คูณ b ต้องการ uniform ab ใช้ rand คูณ b ลบ a บวก a ตอนประเด็นก็คือทำมาหมดทุกอย่างแล้วแต่ค่าเป็นทศนิยม คือ ไม่ค่อยชอบทศนิยมหรือบางครั้งงานของเราต้องการสุ่มอะไรที่มันเป็นตัวเลขอะเช่น เรามีเด็กมีใบรายชื่อเด็กในห้องเรียนเด็กมีสี่สิบคนเด็กก็มีเลขที่ใช่ไหมเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่สิบต้องการให้มันสุ่มเลขที่เลยอะสุ่มคนที่สิบแปดคนที่สามสิบสอง คนที่ห้าคนที่หนึ่งคนที่เจ็ดคนที่สี่สิบเก้าอย่างเงี้ย ต้องการให้สุ่มเป็นจำนวนเต็มทำยังไงก็ใช้คำสั่ง integer ก็ได้ int int ตัวนี้นะใน Excel เนี่ย ใน Excel เนี่ย int ตัวนี้มันคือคำสั่ง ที่แปลงเลขให้เป็น จำนวนเต็มตัวล่างสุด ตัวล่างสุด หมายความว่าปกติแล้วนะ ตัวตัว int เนี่ย ถ้าคุณพิมพ์ int สองจุดห้า มันจะปัดให้เป็นจำนวนเต็มตัวล่างสุดของ สองจุดห้า ก็คือ สอง เหมือนปัดทิ้งอะปัดลงอะปัดให้เป็นจำนวนเต็มตัวน้อยน้อย step ตัวที่น้อยลงมา คุณใส่ int หกจุดเก้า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  ถ้าเราปัดปกติต้องปัดขึ้นเป็น เจ็ด ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใช้ int มันจะปัดเป็น หก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอา int ตัวนี้ไปครอบ rand rand คุณใช้ rand ปกติเลยที่เราทำมาใน สองสาม สไลด์แรก แค่คุณครอบ int เข้าไปคือปัดทิ้ง ปัดทิ้งอ่ะเออปัดเศษทิ้งอ่ะให้เป็นจำนวนเต็มตัวน้อยตัวที่ล่างล่างล่างลงมา ตัวที่ down down ลงมาแล้วกันมันไม่ใช่ล่างสุดอ่ะตัวที่ปัดลงอ่ะเออเหมือนปัดลงอ่ะหรือปัดเศษทิ้งก็ได้ เช่นถ้าคุณใช้ integer rand นะ rand ปกติตัวนี้มัน ศูนย์ หนึ่ง ถ้าคุณใช้คำสั่ง integer rand ตัวนี้คุณจะได้เลขศูนย์เพราะมันปัดทิ้งเสมอถูกไหม rand ปกติคุณใช้ศูนย์จุดกว่าศูนย์จุดกว่าศูนย์จุดกว่าถ้าคุณใช้ integer rand คุณก็ได้ศูนย์เฉยๆอ่าหรือคุณต้องการศูนย์ถึงห้าสิบคุณก็ rand คูณห้าสิบปกติ เติม integer เข้าไป ต้องการหนึ่งถึงห้าสิบคุณก็คูณ b ลบ a คือคูณสี่สิบเก้าบวก a คือบวกหนึ่งเติม integer เข้าไป ต้องการห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเราก็ rand ปกติคูณ b ลบ a b ลบ a ก็คือหนึ่งร้อยลบห้าสิบเอ็ดได้สี่สิบเก้าถูกไหมก็คูณสี่สิบเก้าบวก a ก็คือบวกห้าสิบเอ็ดแล้วเติม integer เข้าไปนะมันก็จะปัดเศษทศนิยมทิ้งให้เหลือแค่จำนวนเต็มเพียวๆแบบที่เราต้องการนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราดู rand integer rand เมื่อกี้กันนะ integer เฉยๆก่อนเนี่ยอย่างที่กูบอก integer สองจุดห้า ได้สอง integer หกจุดเก้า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 ออกมาได้หกมันจะปัดเศษเยอะแยะแค่ไหนเกือบจะเจ็ดอยู่แล้วก็ปัดทิ้งมันจะเป็นการ round down เหมือนเราต่ำลงอะถ้าคุณดูคำอธิบายของฟังก์ชันนี้ Excel จะขึ้นว่า rounds a number down to the nearest integer คือปัดให้เป็นตัวที่ต่ำลงมาคือคือลดลงมานะคราวนี้ถ้าเราไปผนวกกับ rand ของเราเห็นไหมก็จะได้ศูนย์ rand ปกติมันคือศูนย์ หนึ่งปัดทิ้งก็เหลือศูนย์หมด คราวนี้เราต้องการศูนย์ ห้าสิบ เราก็ integer ใส่ rand เข้าไป ศูนย์ ห้าสิบ เริ่มที่ ศูนย์ จบที่ ห้าสิบ ก็จะคูณ ห้าสิบ อย่าลืมใส่วงเล็บครอบอีกชั้นหนึ่งนะ ปริง เราจะได้เลขสุ่มจำนวนเต็มในช่วง ศูนย์ ถึง ห้าสิบ สวยงามตามต้องการ เห็นไหม สิบเจ็ด สี่สิบ สามแปด สี่เจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่สมมุติ อ่ะ เดี๋ยวเขาดู เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยสมมุติแล้วกัน ต่อไปเป็น หนึ่งถึงห้าสิบ หนึ่งถึงห้าสิบ เราก็ใส่ integer ครอบ ครอบ rand R A N D rand นะ rand คราวนี้ อ่ะ พิมพ์ผิด หนึ่งถึงห้าสิบ ใช่ไหม เริ่มที่ หนึ่ง จบที่ ห้าสิบ คุณจะต้องคูณด้วย b ลบ a ก็คือ ห้าสิบ ลบหนึ่ง ได้ สี่สิบเก้า ค่อยบวกด้วย a ก็คือบวกด้วย หนึ่ง แล้วก็ปิด นี่ ก็จะเป็น หนึ่งถึงห้าสิบ เห็นไหม ทุกค่าอยู่ช่วง หนึ่งถึงห้าสิบ หมดเลย และเป็นจำนวนเต็มด้วย ใช้ integer ต้องการจำนวนเต็ม ห้าสิบเอ็ดถึงร้อย คุณก็ integer แล้วก็ rand คูณ สี่สิบเก้า บวก ห้าสิบเอ็ด เนาะ คุณก็ได้ช่วง ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะ โอเคไหม อ่า เพราะฉะนั้นสรุปคลิปนี้เราต้องการเชื่อมโยงให้เห็นว่าคำสั่ง rand ที่เราใช้เลขสุ่มที่เราใช้สุ่มเลขสร้างเลขสุ่มใน Excel เพื่อการคำนวณเพื่อเอาไปเลือกคนเพื่อเอาไปสุ่มตัวอย่างเลือกตัวอย่างเลือกคนที่เป็นหน่วยตัวอย่างมาให้ข้อมูลเราเก็บข้อมูลแบบสอบถามอะไรก็ตามเนี่ยที่เราบอกว่าสร้างเลขสุ่มสร้างเลขสุ่มเนี่ยในโดยการใช้คำสั่ง rand มันคือการสร้างเลขที่มีการแจกแจงแบบ uniform uniform นะถ้าเรามองเป็นจำนวนเต็มอย่างเงี้ยมันก็เหมือน uniform ในตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องถ้าเรามองทศนิยมมันก็เหมือน uniform ในตัวแปรสุ่มต่อเนื่องอะไรแบบนั้นนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะเชื่อมโยงให้เห็นว่าคำสั่ง rand กับการแจกแจงความน่าจะเป็นเนี่ยแบบ uniform มันคือสิ่งสิ่งเดียวกันแล้วก็มีความหมายเหมือนกันนะครับโอเคเป็นว่าคลิปนี้เราจบไปเพียงเท่านี้ให้รู้จัก rand เอาไว้กับการแจกแจงแบบ uniform แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ